สวัสดีครับ เพื่อนๆรักเกษตรทุกๆท่านครับ รักในงานอาชีพด้วยนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ จะพามาทำกระถางครับ กระถางปูนหล่อครับไม่ปูนปั้นครับ นี่นะครับแบบเขานะครับ เพื่อนๆคงสงสัย เคยเห็นแต่ทำการเกษตร กับ พาไปเที่ยวไปกินอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆอันนี้ผมทำมาตั้ง เป็นปี2ปีแล้วนะครับ ช่วงหลังพอ ทำการเกษตรกับ พาไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็เลยหยุดทำ ผมทำ เกือบไม่ทันครับทำว่าเกือบไม่ทันไม่ถึงว่ามีหน่วยงานเนี่ยเทศบาลอบต.มาสั่ง ทีละ หน่วยงานละ100หน่วยงานละ100ถ้าเรามีแบบเดียวเนี่ย แบบนึงจะทำได้อยู่ประมาณผมใกล้ถนนนะครับอยู่ใกล้ถนนเสียงจะดังหน่อยครับ ถ้าเรามีแบบเดียว ผมตามประสบการณ์ของผมคือตอนเช้าเนี่ยเรามาเทก่อนที่จะไปทำงานการเกษตรหรือไปทางไหนเราเทไว้ ปุ๊บ ประมาณ5 โมงเช้า ประมาณ5 โมงก่อนเที่ยงเรามาแกะแล้วสามารถเทอีกใหม่ อีกหนึ่งครั้ง ประมาณ4 ถึง 5 โมงเย็นครับหรือประมาณ5 โมงเย็นกันแล้วกันครับ ก็มาแกะอีกรอบก็จะ อีกรอบทีนี้ก็ต้องประมาณเช้าของวันรุ่งขึ้นไปเลยครับ ก็คือวันนึงจะได้สาม ชิ้นครับ3 อันต่อวันต่อแบบนะครับ ทีนี้ถ้าหน่วยงานเขาสั่ง100ที่ถามว่าทำเกือบไม่ทันก็คือ ถ้า100ก็คูณ3ไปก็ตกประมาณ30 วันครับ ต้องได้3นะครับ ถ้าไม่ได้3ก็คือไม่ได้90ก็ที่กลับมาทำใหม่เพราะว่าผมอยู่ใกล้ถนนครับเสียงดังมากเลยครับ เราทำเสร็จแล้วเราก็วางไว้มีคนมาจอดรถถาม ซื้ออัน2อันก็ถือว่าเป็นรายได้ครับ เราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่า งานปูนเร่งกันไม่ได้นะครับการแห้งก็ต้องรอประมาณ 4-5 ชั่วโมงอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีแบบนี้ต้องทาน้ำมันเครื่องเลยนะครับน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำกันนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ทาแบบเสร็จแล้วนะครับ เรามาประกอบกัน ใส่คลิปล็อกครับ ใส่แบบเสร็จแล้วนะครับ ช่องนี้สำหรับเทปูนใส่นะครับ ผสมปูนใส่น้ำจนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเทให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ครั้งนี้เทสองแบบครับ แบบกลางกับแบบใหญ่ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูนะครับ ผสมปูน อย่าหนืดมากนะครับ ใช้ค้อนยาง หรือใช้นี่เคาะเบาๆนะครับ ไล่ฟองอากาศ หรือมีเหล็กแหลม เสียบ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  ไล่ฟองอากาศไล่น้ำครับ จะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ปูนเขาก็จะยุบลงครับ แล้วก็เรามาเพิ่มปูนใหม่ครับ ยังไงก็ยุบครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แนะนำให้เคาะด้วยนะครับ ไล่ฟองอากาศนะครับ ใช้ค้อนยางหรือว่า ค้อนหัวไม้ครับเคาะเบาๆก็ได้ครับ ไล่ฟองอากาศขึ้นมาครับ หรือใช้เหล็ก เสียบจิ้มจิ้มลงไปนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พอปูนพอหมาดๆนะครับ เอาเกียงมาปาดนะครับ ปาดปาด ตกแต่งผิวเขาครับ แล้วก็ ผม เอาปูนเอาผงปูนมาโรยโรยโรยแล้วก็ปาดปาดเพื่อเพิ่มความแข็งและความสวยด้วยนะครับ คิดว่าเวลา น่าจะได้ครับ ความน่าจะเริ่มแห้งแล้วครับผม เพื่อนๆมาคลายนี้นะครับ เตรียมถอดแบบครับ หมุนซ้ายขวาพร้อมๆกันนะครับ แต่นี่ผมถ่ายเองผมขออนุญาตหมุนเบาๆ แบบก็เริ่มถอดแล้วครับ แบบเริ่มถอดแล้วครับ ยกขึ้นเลย นี่ครับ แกะคลิปล็อกครับ ขออนุญาตนะครับสั่นๆหน่อยไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ อย่ามาแกะเพื่อนๆดูนะครับ นี่เลย เห็นชัดไหมครับ จริงๆใช้สองมือยกจะดีกว่านะเดี๋ยวผมยกเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ หลังจากแกะแบบออกแล้วนะครับ ได้กระถางหนึ่งอันแล้วครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวนี้แกะก็เป็นตัวที่สอง ตอนนี้เคลื่อนย้ายใกล้ๆนี่ก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปไหนไกลนะครับ เขายังไม่ได้แข็งเต็มที่ครับทิ้งไว้เป็นวันสองวันก็มีความแกร่งแล้วนะครับ ส่วนแบบอันนี้ก็สามารถทาน้ำมันเครื่อง เทต่อได้เลยครับเพราะผมบอกแล้วว่า พอได้เวลาครับปุ๊บเราแกะตัวนี้ออกตัวนี้ก็เทต่อได้พรุ่งนี้เช้าค่อยแกะแบบใหม่วันหนึ่งจะได้ สามกระถางภายในวันเดียวนะครับ ก็ถ้ามีสองแบบก็วันละ6ไม่ได้เหนื่อยมากครับเททิ้งไว้เราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับหรือว่าผู้ใดท่านใดอยาก สอบถามเรื่องแบบกระถาง ลองทักมานะครับพอดีเสียงดังผมอยู่ใกล้ถนนนี่ครับเพราะว่า ข้อดีของอยู่ใกล้ถนนคือเราวางโชว์วางอะไร เดี๋ยวมีคนจอดมาทักหาเราเองครับ ก็เลย ต้องกลับมาทำใหม่ครับเพราะว่าไม่พอขายครับ ฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ